Xiaomi Mi สิบเอ็ด มือถือที่มาพร้อมกับ Snap แปดแปดแปด รุ่นแรกของโลกที่เป็นสถาปัตยกรรม ห้า นาโนเมตร จับมา วี เอส กับ Samsung Galaxy S ยี่สิบเอ็ด มือถือรุ่นเล็กซีรีส์เรือธงจากค่าย Samsung มาพร้อมกับ Exynos สองพันหนึ่งร้อย ที่เป็นสถาปัตยกรรม ห้า นาโนเมตรเหมือนกัน ในงบประมาณ สองหมื่น กว่าบาท คุณผู้ชมคิดว่า สอง รุ่นนี้รุ่นไหนจะน่าซื้อกว่ากัน คลิปวิดีโอนี้มีคำตอบครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนไปชมคลิปวิดีโอนี้ครับขอบอกไว้ก่อนว่าคลิปวิดีโอนี้ไม่มีสปอนเซอร์ครับจัดทำขึ้นมาด้วยความที่อยากจะนำเสนอกับทุกๆคนจริงๆซึ่งถ้าทุกคนอยากจะสนับสนุนช่องเราครับตอนนี้เราเปิดร้านใหม่ครับ ซี ที Shop เบื่อกันหรือยังครับที่เราต้องพกสายชาร์จหัวชาร์จและแบตเตอรี่สำรองไปพร้อมกันจะดีกว่าไหมครับถ้าว่าทั้งสามอย่างนี้เนี่ยรวมกันในเครื่องเดียวกับตัว Remax อาร์ พี พี ยี่สิบ แบตเตอรี่สำรองที่เป็นมากกว่าแบตเตอรี่สำรองที่เป็นได้ทั้งหัวชาร์จไว สิบแปด วัตต์ power bank สำรองจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน มิลลิแอมป์ที่มีสายชาร์จภายในตัวถึง สอง สาย และมีช่องเสียบเพิ่มอีก สอง ช่อง รวมกันเป็นชาร์จพร้อมกัน สี่ ช่องเลยทีเดียว และตอนนี้ต้องยอมรับว่าขาดตลาดมากครับ แต่ว่าทางร้านยังคงมีสินค้าอยู่ และแถมยังมีโปรโมชั่นจัดส่งฟรีด้วย หากสนใจสินค้าคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อสนับสนุนช่องได้เลยครับ
คำเตือนนะครับก่อนจะรับชมคลิปวิดีโอนี้ครับต้องแจ้งคุณผู้ชมไว้ก่อนว่าการ วี เอส กันครั้งนี้นะครับจะเป็นการอิงนะครับจากการ research ข้อมูลจากรีวิวทั้งในและก็ต่างประเทศนะครับโดยเจ้าตัว Mi สิบเอ็ด แล้วก็เจ้าตัว เอส ยี่สิบเอ็ด เนี่ยตัวผมยังไม่ได้จับเครื่องจริงมาทั้งคู่เลยนะครับอย่างที่เกริ่นไปในต้นคลิปนะครับระหว่าง Mi สิบเอ็ด กับเจ้าตัว เอส ยี่สิบเอ็ด เนี่ยเป็นมือถือที่อยู่ในซีรีส์เรือธงของค่าย Xiaomi และก็ค่าย Samsung เลยนะครับโดยเจ้าตัว Mi สิบเอ็ด ครับตัวนี้เนี่ยก็จะมีตัวท็อปอีกตัวหนึ่งนะครับนั่นก็คือเจ้าตัว Mi สิบเอ็ด Pro นั่นเองแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้เปิดตัวนะครับส่วนเจ้าตัว เอส ยี่สิบเอ็ด เนี่ยก็จะมี เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra นะครับหนึ่งก็จะเป็นตัวท็อปที่สุดแล้วนะครับก็คือเรือธงนั่นเองเดี๋ยวเราไปดูในด้านของการดีไซน์กันก่อนเลยนะครับในด้านการดีไซน์ครับทั้งสองรุ่นนี้เรียกได้ว่าเป็นการดีไซน์ที่แปลกใหม่แล้วก็แตกต่างจากการดีไซน์แบบเดิมๆที่เราเคยเห็นมาอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับโดยทั้งสองรุ่นเนี่ยก็เรียกได้ว่ามีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเลยนะครับส่วนตัวมองว่าสวยงามทั้งสองแบบเลยอยู่ที่ว่าใครจะชอบแบบไหนมากกว่ากันนะครับในด้านของฝาหลังนะครับเจ้าตัว Mi สิบเอ็ด เนี่ยจะมีสองแบบด้วยกันนะครับนั่นก็คือจะมีฝาหลังที่เป็นแบบกระจกแล้วก็จะมีที่เป็นแบบหนังวีแกนนะครับส่วนเจ้าตัว เอส ยี่สิบเอ็ด เนี่ยจะเป็นแบบกระจกแบบเดียวนะครับส่วนในด้านของสีเนี่ยก็จะมีตามนี้เลยนะครับแต่ละรุ่นเนี่ยก็จะมีสีที่แตกต่างกันออกไปนะฮะส่วนในด้านหน้าจอครับทั้งสองรุ่นนี้ครับก็ดีไซน์มาเป็นแบบ Infinity O Display นะครับหรือว่า Punch Hole Display นั่นแหละโดยการวางตำแหน่งของกล้องหน้าครับก็จะแตกต่างกันอยู่ประมาณนึงโดย เอส ยี่สิบเอ็ด เนี่ยก็จะวางตำแหน่งกล้องหน้าเนี่ยไว้ตรงกลางตัวเครื่องนะครับส่วนเจ้าตัว Mi สิบเอ็ด เนี่ยก็จะอยู่มุมบนซ้ายนั่นเองซึ่งในด้านของการวางตำแหน่งกล้องหน้านะครับทางนี้เนี่ยมันก็จะลำบากอยู่ในด้านของการสแกนใบหน้านั่นเองซึ่งเอาจริงๆนะครับการสแกนใบหน้าตอนเที่กล้องมันอยู่มุมบนซ้ายเนี่ยมันค่อนข้างที่จะติดยากลำบากไปนิดนึงนะครับแต่ทั้งนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความสะดวกแล้วก็ความชอบของแต่ละคนนะครับว่าชอบกล้องแบบตรงมุมหรือว่าชอบกล้องแบบตรงกลางนะครับในด้านของกระจกหน้าจอครับทั้งคู่เนี่ยเลือกใช้เป็นกระจก Gorilla Glass Victus เหมือนกันทั้งคู่เลยนะครับโดยกระจก Gorilla Glass Victus ครับก็จะเป็นกระจกที่แข็งแรงทนทานกว่ากระจก Gorilla Glass เวอร์ชันอื่นๆเลยนะครับโดยทั้งสองรุ่นนี้ก็เลือกใช้มาเป็นแบบเดียวกันเลยนะฮะส่วนในด้านหน้าจอครับเจ้าตัว เอส ยี่สิบเอ็ด เนี่ยจะให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ หกจุดสอง นิ้วนะครับความละเอียดเนี่ยจะเป็น Full เอช ดี Plus เนาะภายในหน้าจอครับให้มาเป็น Dynamic AMOLED ทู เอ็กซ์ นะครับค่า refresh rate ครับจะให้มาอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ นะครับพร้อมยังรองรับ เอช ดี อาร์ เท็น Plus อีกด้วย สามารถเปิดค่าความสว่างสูงสุดหน้าจอได้ที่ หนึ่งพันสามร้อย nits นะครับในฝั่งของเจ้าตัว Mi สิบเอ็ด ครับตัวนี้เนี่ยจะให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ หกจุดแปดหนึ่ง นิ้วนะครับความละเอียดเนี่ยจะเป็น คิว เอช ดี Plus นะครับหรือว่า Quad เอช ดี หรือว่า สอง เค นั่นแหละฮะภายในหน้าจอครับตัวนี้จะเลือกเป็น AMOLED นะครับค่า refresh rate หน้าจอรุ่นนี้จะให้มาอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ แถมยังรองรับ เอช ดี อาร์ เท็น Plus ครับค่าความสว่างหน้าจอครับรุ่นนี้สามารถเปิดสูงสุดได้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย nits กันเลยนะครับถ้าเทียบกันในด้านของหน้าจอนะครับอันนี้ผมไม่ได้อิงฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเลยนะครับดูจากการรีวิวแล้วก็ดูจากเลขสเปคที่ให้มานะครับส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าในฝั่งของเจ้าตัว Mi สิบเอ็ด เนี่ยค่อนข้างที่จะได้เปรียบในด้านของความละเอียดซะมากกว่าเลยนะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับ สอง เค Plus กับ Full เอช ดี Plus เนี่ยก็ต่างกันอย่างสิ้นเชิงแล้วนะครับแถมในด้านความสว่างหน้าจอครับในฝั่งของ Mi สิบเอ็ด เนี่ยก็ทำได้ดียิ่งกว่าอีกด้วยนะครับและเจ้าตัว Mi สิบเอ็ด ครับยังให้ค่า contrast สีมาอยู่ที่ ห้า ล้านต่อ หนึ่ง อีกด้วยนะครับแถมยังรองรับขอบเขตของสีเนี่ยได้กว้างถึง หนึ่งจุดเจ็ดพันล้านสีเลยนะครับเรียกได้ว่าเป็นหน้าจอที่โอ้โหเวอร์วังมากๆเลยนะครับส่วนในฝั่งของเจ้าตัว เอส ยี่สิบเอ็ด เนี่ยก็ค่า contrast จะอยู่ที่ สาม ล้านต่อหนึ่งนะครับถึงแม้ว่าทั้งคู่นะครับจะให้ค่า refresh rate มาเท่ากันนะครับและยังรองรับ เอช ดี อาร์ เท็น Plus เหมือนกันด้วยแต่ว่าแต้มต่อเนี่ยค่อนข้างที่จะไปในทางของฝั่ง Mi สิบเอ็ด ซะมากกว่านะครับถึงแม้ว่าแผงหน้าจอจะเป็นแค่ AMOLED นะครับถึงแบบนั้นนะครับในด้านของความละเอียดแล้วก็ในด้านของ contrast สีต่างๆเนี่ยเจ้าตัว Mi สิบเอ็ด เนี่ยกินขาดเลยนะฮะพูดถึงค่า refresh rate ครับทั้งสองรุ่นเนี่ยเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ก็จริงครับแต่ว่าในด้านของเทคโนโลยีที่ใช้ทั้งคู่เลยนะครับจะมีเทคโนโลยีนะครับที่สามารถปรับใช้ค่า refresh rate ตามสถานภาพของแอปต่างๆที่ใช้งานอยู่นะครับสมมุติว่าถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยใช้งาน Facebook นะครับมันก็สามารถปรับให้ไปสูงสุดที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ได้เลยเวลาคุณผู้ชมเล่นเกมนะครับเกมไหนที่มันรองรับแค่ หกสิบ เฮิร์ตซ์ เนี่ยมันก็จะปรับลงให้แค่ หกสิบ เฮิร์ตซ์ บางเกมไหนมันรองรับ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ หรือว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ เนี่ยมันก็จะปรับตามสถานการณ์นั้นๆเลยนะครับบอกได้เลยว่าฟีเจอร์นี้เนี่ยดีต่อการใช้งานหน้าจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ทั้งคู่เลยนะครับเนื่องจากว่าถ้าเกิดว่าเปิดเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ตลอดเวลาเนี่ยแน่นอนครับว่าในด้านของการกินพลังงานเนี่ยทั้งคู่เนี่ยโอ้โหแป๊บเดียวแบตหมดไวแน่นอนครับอีกจุดหนึ่งนะครับนั่นก็คือในด้านของขนาดหน้าจอครับในฝั่งของเจ้าตัว Mi สิบเอ็ด เนี่ยจะมีความยาวมากกว่านะครับขนาดไซส์หน้าจอเนี่ยมันก็เลยใหญ่ไปจนถึง หกจุดแปดหนึ่ง นิ้วนะครับแต่ว่าน้ำหนักตัวเครื่องเนี่ยมันไม่ได้หนักขนาดนั้นเลยนะครับโดยน้ำหนักเนี่ยก็จะให้มาตามรุ่นนะครับถ้าเกิดว่าเป็นรุ่นที่เป็นฝาหลังเป็นแบบกระจกเนี่ยน้ำหนักจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก กรัมนะครับส่วนรุ่นที่เป็นฝาหลังเป็นหนังนะครับน้ำหนักจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ กรัมนะฮะแต่เมื่อเทียบกับฝั่งของ เอส ยี่สิบเอ็ด ครับน้ำหนักเนี่ยจะอยู่แค่ หนึ่ง ร้อยหกสิบเก้า กรัมเท่านั้นเองนะครับเรียกได้ว่า หกสิบเก้า กับ เก้าสิบหก เนี่ยมันไม่ใช่แค่กลับตัวเลขนะครับแต่ว่ามันต่างกันอยู่ประมาณนึงเลยนะก็เอาจริงๆนะครับเจ้าตัว เอส ยี่สิบเอ็ด เนี่ยหน้าจอก็กว้างแค่ หกจุดสอง นิ้วนะครับน่าจะเหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบมือถือหน้าจอใหญ่จนเกินไปนะครับพูดถึงเรื่องนี้แล้วนะครับผมก็มีความแบบสะกิดใจนิดนึงนะครับว่าทำไมเนี่ยให้ เอส ยี่สิบเอ็ด เนี่ยมาแค่ Full เอช ดี Plus ทั้งๆที่รุ่นก่อนหน้านี้ครับกับเจ้าตัว เอส ยี่สิบ เอฟ อี เนี่ยให้มาเป็น สอง เค Plus ได้นะครับอันนี้ก็เป็นข้อสงสัยอย่างหนึ่งนะครับที่ผมเนี่ยจะทิ้งปมไว้ให้คุณผู้ชมคิดเล่นๆนะฮะในด้านพอร์ตการเชื่อมต่อต่างๆครับอย่างที่บอกไปว่าทั้งสองรุ่นนี้รองรับเครือข่าย ห้าจี เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในด้านของพอร์ตการเชื่อมต่อก็จะเป็น ยู เอส บี Type C เหมือนกันทั้งคู่นะครับแจ็ครูหูฟัง สามจุดห้า เนี่ยก็โดนตัดออกไปเหมือนกันทั้งคู่เลยนะฮะในด้านของลำโพงครับทั้งคู่เนี่ยก็จะให้มาเป็นลำโพงแบบคู่สตูดิโอนะครับแต่ว่าก็จะแตกต่างกันที่ชนิดของบริษัทที่จูนนะครับในฝั่งของ Samsung เนี่ยก็จะจูน by เอ เค จี นะครับซึ่ง เอ เค จี ก็จูนของ Samsung มาทุกรุ่นอยู่แล้วนะฮะส่วนในฝั่งของ Mi สิบเอ็ด เนี่ยก็จะจูนโดย Harman Kardon นะครับโดยเอาจริงๆนะครับลำโพงของทั้งคู่เนี่ยก็ดีพอๆกันเลยนะครับขึ้นอยู่กับว่าคุณผู้ชมเนี่ยชอบแบบไหนมากกว่ากันนะฮะในด้านการรองรับต่างๆครับทั้งคู่เนี่ยก็มีมาให้ครบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Wi-Fi หก เนี่ยก็รองรับเหมือนกันทั้งคู่เลยนะแต่ในด้านของเวอร์ชัน Bluetooth ครับในฝั่งของ เอส ยี่สิบเอ็ด เนี่ยจะเป็น Bluetooth เวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ แต่ในฝั่งของเจ้าตัว Mi สิบเอ็ด ครับจะเป็น Bluetooth เวอร์ชัน ห้าจุดสอง นะครับส่วนในด้านการรองรับมาตรฐานการกันน้ำกันฝุ่นนะครับในฝั่งของเจ้าตัว เอส ยี่สิบเอ็ด เนี่ยจะให้มาเป็น ไอ พี หกสิบแปด นะครับโดยตัวนี้ครับก็จะรองรับการจมน้ำลึกได้ถึง หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับเป็นเวลานาน สามสิบ นาทีเลยนะครับซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นมาตรฐานที่ Samsung เนี่ยเขายัดมาให้อยู่แล้วนะครับส่วนในฝั่งของ Mi สิบเอ็ด ครับน่าเสียดายนะครับที่เขาเนี่ยไม่ได้รองรับมาตรฐานการกันน้ำกันฝุ่นแต่อย่างไรเลยนะครับจริงๆเนี่ยในซีรีส์มือถือเรือธงแบบนี้นะครับควรที่จะอย่างน้อยนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยควรที่จะรองรับมาตรฐานการกันน้ำแบบกระเซ็นก็ยังดีแต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้รองรับมาเลยนะครับอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าเสียดายไปนะฮะในด้านระบบรักษาความปลอดภัยครับทั้งคู่เนี่ยแน่นอนว่าจะต้องสแกนลายนิ้วมือใต้หน้าจอครับเพราะว่าหน้าจอหดขนาดนี้ถ้าเกิดว่าสแกนด้านข้างตัวเครื่องเนี่ยก็จะดูแปลกๆไปนะครับพร้อมกับการสแกนใบหน้านั่นเองนะครับส่วนในด้านการทำงานครับทั้งคู่เนี่ยก็จะรันมาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Android เวอร์ชัน สิบเอ็ด หรือว่า Android สิบเอ็ด เวอร์ชันใหม่ล่าสุดจากทาง Android นั่นเองครับครอบทับมาด้วย โอ เอส ของแต่ละค่ายนะครับโดยฝั่งของเจ้าตัว Mi สิบเอ็ด เนี่ยก็จะครอบทับมาด้วย เอ็ม ไอ ยู ไอ เวอร์ชัน สิบสองจุดห้า หรือว่า MIUI นั่นเองนะครับในฝั่งของ Samsung เนี่ยก็จะครอบทับมาด้วย One ยู ไอ เวอร์ชัน สามจุดหนึ่ง จากทาง Samsung ซี พี ยู ครับในฝั่งของเจ้าตัว Mi สิบเอ็ด เนี่ยจะมาพร้อมกับ Snapdragon แปดแปดแปด นะครับ Octa Core ความเร็วอยู่ที่ สองจุดแปดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ส่วน จี พี ยู ครับเลือกใช้เป็น Adreno หกหกศูนย์ แน่นอนครับว่าชิปเซ็ต ซี พี ยู Snapdragon แปดแปดแปด ตัวนี้ครับจะเป็น ซี พี ยู ที่แรงที่สุดในฝั่งของ Android แล้วนะครับที่มาพร้อมกับสถาปัตยกรรม ห้า นาโนเมตร ที่เพิ่มประสิทธิภาพในด้านของการใช้งานเนี่ยให้มีประสิทธิภาพแรงมากยิ่งขึ้นแถมยังประหยัดพลังงานมากกว่าเดิมถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับและแน่นอนครับว่าเจ้าตัว Mi สิบเอ็ด ตัวนี้นะครับเลือกใช้ ซี พี ยู ตัวนี้เป็น ซี พี ยู ตัวแรกของโลกเลยก็ว่าได้นะครับส่วนในฝั่งของเจ้าตัว เอส ยี่สิบเอ็ด ครับตัวนี้เนี่ยจะให้ ซี พี ยู มาเป็น Exynos สองหนึ่ หนึ่งศูนย์ศูนย์ Octa Core ความเร็วจะอยู่ที่ สองจุดเก้า กิกะเฮิรตซ์ นะครับ ส่วน จี พี ยู เลือกใช้เป็น Mali จี เจ็ดแปด เอ็ม พี สิบสี่ แน่นอนว่า ซี พี ยู ตัวนี้ก็จะเป็นชิปเซตตัวใหม่ล่าสุดจากทาง Samsung นะครับ โดย ซี พี ยู ตัวนี้ครับก็สร้างมาบนสถาปัตยกรรม ห้า นาโนเมตรเหมือนกันกับเจ้าตัว Snap แปดแปดแปด เลยนะครับ โดยในด้านของความเร็วความแรงเนี่ยโอ้โหบอกได้เลยว่าเพิ่มจากตัวเดิมเนี่ยเยอะมากๆ แถมในด้านของการประหยัดพลังงานเนี่ยก็มีให้มากถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันด้วยนะครับ แน่นอนครับว่า ซี พี ยู ตัวใหม่ล่าสุดทั้งสองตัวนี้ครับมาอยู่ในมือถือทั้งสองรุ่นนี้ก็จะต้องถูกเทียบโดยแอป AnTuTu นั่นเองนะครับ ซึ่งในด้านของคะแนน AnTuTu ครับก็อย่างที่หลายๆคนน่าจะคาดเดาได้นะครับนั่นก็คือเจ้าตัว Mi สิบเอ็ด เนี่ยโอ้โหทำคะแนนไปได้ถึง เจ็ดแสน กว่าเลยนะครับ ในขณะเดียวกันครับเจ้าตัว เอส ยี่สิบเอ็ด เนี่ยสามารถทำคะแนนได้อยู่ที่ หกแสน กว่าๆเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งเอาจริงๆนะ หกแสน กับ เจ็ดแสน เนี่ยคะแนนมันค่อนข้างที่จะโดดมากๆเลยนะครับ ถึงกระนั้นนะครับผมเนี่ยก็ไม่ได้สนใจคะแนนอะไรขนาดนั้นหรอกนะครับ ผมก็ไปดูในด้านของการ test มาต่างๆครับ แต่ก็อย่างที่ทุกคนคิดไว้นะครับในด้านของความเร็วความแรงเนี่ย Snapdragon แปดแปดแปด เนี่ยทำได้ดีกว่า Exynos สองพันหนึ่งร้อย อยู่ระดับหนึ่งเลยนะครับ ขึ้นชื่อว่า Snapdragon แล้วก็ขึ้นชื่อว่าเป็น ซี พี ยู ที่แรงที่สุดในฝั่ง Android ครับ ถ้าเกิดว่ามันจะแพ้เจ้าตัว Exynos สองพันหนึ่งร้อย เนี่ยมันก็เป็นไปไม่ได้หรอกนะครับ แต่ถามว่าเจ้าตัว Exynos สองพันหนึ่งร้อย เนี่ยมันแรงไหม มันก็แรงนะครับ แต่แค่มันสู้ไม่ได้เท่านั้นเอง จากรีวิวนะครับทั้งในแล้วก็ต่างประเทศนะครับจะเห็นได้ว่าในด้านของการ test การเปิดปิดแอปนะครับการสวิตช์แอปต่างๆเนี่ยทั้งคู่เนี่ยทำได้ดีพอๆกันเลยนะครับ แต่ว่าในด้านของความรวดเร็วเนี่ยทางในฝั่งของ Snapdragon เนี่ยจะทำได้ดีกว่าประมาณนึงนะครับ ส่วนในด้านอุณหภูมิแล้วก็ความร้อนเนี่ยถามว่าทั้งคู่เนี่ยร้อนประมาณไหน ต้องบอกว่าถ้าเกิดว่า Exynos ได้ร้อนแล้วเนี่ยผมบอกได้เลยว่าประสิทธิภาพการใช้งานเนี่ยจะต่ำแล้วก็จะ drop ลงอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ ส่วนในฝั่งของ Snapdragon แปดแปดแปด เนี่ยถามว่าร้อนไหมก็ร้อนนะครับ จากการที่ไป test มานะครับจะเห็นได้ว่าอุณหภูมิสามารถทำไปได้สูงสุดที่ หกสิบสี่ กว่าๆเลยนะครับ ซึ่งอุณหภูมิ หกสิบสี่ กว่าๆเนี่ยร้อนนะครับไม่ใช่ไม่ร้อนนะฮะ ส่วนในฝั่งของ Samsung เองเนี่ยโอ้โหก็ร้อนไม่แพ้กันนะครับ ดังนั้นนะฮะอย่าใช้งานจนหักโหมมากจนเกินไปนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเครื่องร้อนแล้วเนี่ยต่อให้ ซี พี ยู แรงแค่ไหนนะครับมันก็ทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพทั้งคู่เลยนะครับ และจากการไป test เกมมานะครับจะเห็นได้ว่าเจ้าตัว Mi สิบเอ็ด นะครับกับเจ้าตัว เอส ยี่สิบเอ็ด เนี่ยฝั่งเจ้าตัว เอส ยี่สิบเอ็ด ค่อนข้างที่จะรองรับการให้ค่า refresh rate มาสูงๆได้ในหลายๆเกมซะมากกว่านะครับอาจจะเป็นเพราะซอฟต์แวร์อะไรต่างๆนะครับทางนี้เนี่ยเราก็ต้องรอเจ้าตัว Mi สิบเอ็ด เนี่ยอัปเดตกันอีกทีนึงอาจจะรองรับได้มาพอๆกันกับเจ้าตัว เอส ยี่สิบเอ็ด เลยนะครับโดยชิปเซ็ต ซี พี ยู ทั้งสองรุ่นนี้ครับจะมาพร้อมกับ แรม นะครับที่เป็นแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ ไฟว์ เหมือนกันทั้งสองรุ่นเลยนะครับส่วน ROM ครับเจ้าตัว Mi สิบเอ็ด เนี่ยจะให้มาเป็น ยู เอฟ เอส เวอร์ชัน สามจุดหนึ่ง นะครับส่วนในด้านของ Samsung เนี่ยจะให้มาเป็น ยู เอฟ เอส เวอร์ชัน สาม นะฮะซึ่งทั้ง แรม แล้วก็ ROM ทั้งสองรุ่นนี้ครับบอกได้เลยว่าประสิทธิภาพเนี่ยโอ้โหแรงมากๆแล้วนะครับณตอนนี้มาดูกันในด้านของเรื่องกล้องกันบ้างครับโดยทั้งสองรุ่นนี้ครับจะให้กล้องหลังมาที่สามตัวเท่ากันเลยนะครับโดยเจ้าตัว เอส ยี่สิบเอ็ด ครับจะให้ตัวหลักเนี่ยมาอยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซลนะครับรูรับแสงอยู่ที่ เอฟ หนึ่งจุดแปด นะครับเป็นกล้องเลนส์วายบวกมาด้วยกับเลนส์ telephoto อีก หกสิบสี่ ล้านพิกเซลนะครับแล้วก็เลนส์ ultra wide อีก สิบสอง ล้านพิกเซลส่วนในฝั่งของเจ้าตัว Mi สิบเอ็ด ครับจะให้ตัวหลักมาอยู่ที่ หนึ่ง ร้อยแปด ล้านพิกเซลเลยนะครับรูรับแสงอยู่ที่ เอฟ หนึ่งจุดเก้า นะครับเป็นกล้องเลนส์ wide บวกมาด้วยกับเลนส์ ultra wide ครับ สิบสาม ล้านพิกเซลแล้วก็เลนส์ macro อีก ห้า ล้านพิกเซลทั้งสองรุ่นนี้ครับสามารถถ่ายวิดีโอสูงสุดกล้องหลังได้ที่ แปด เค สามสิบ frame rate นั่นเองนะฮะในด้านของเรื่องกล้องครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็ต้องยอมรับในฝั่งของเจ้าตัว Mi สิบเอ็ด นะครับในด้านของความละเอียดเนี่ยในงบประมาณนี้เนี่ยน่าจะไม่มีรุ่นไหนเนี่ยให้มาเยอะเท่านี้อีกแล้วนะครับซึ่ง หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลเนี่ยโอ้โหมันเยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับแถมเลนส์หลักของเจ้าตัว Mi สิบเอ็ด เนี่ยยังมีระบบการสั่นแบบ โอ ไอ เอส มาให้อีกด้วยนะครับและอย่างหนึ่งครับที่ทั้งสองรุ่นนี้ค่อนข้างที่จะแตกต่างกันครับนั่นก็คือในด้านของชนิดเลนส์นั่นเองนะครับในฝั่งของ Mi สิบเอ็ด เนี่ยให้เลนส์ macro มานะครับโดยค่อนข้างที่จะตอบโจทย์สำหรับใครนะครับที่จำเป็นจะต้องถ่ายภาพที่ในระยะใกล้ๆนะครับถ่ายพระเครื่องถ่ายงานไม้หรือว่าถ่ายอะไร art art นะครับในระยะที่ใกล้มากๆเนี่ยเลนส์ macro จะตอบโจทย์กว่านะครับส่วนในด้านฝั่ง เอส ยี่สิบเอ็ด ครับจะให้มาเป็นเลนส์ telephoto ถึง หกสิบสี่ ล้านพิกเซลสามารถซูมแบบ optical นะครับหรือว่าซูมแบบไม่เสียความละเอียดเนี่ยได้ถึง สิบ เท่าเลยนะครับซึ่งเอาจริงๆนะผมเนี่ยมองว่าในด้านของฟีเจอร์การซูมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะได้ใช้น้อยไปนิดนึงนะครับในด้านความเป็นจริงแล้วเราซูมแค่ สองถึงสาม เท่าเนี่ยก็น่าจะใช้งานได้เพียงพอแล้วนะครับทั้งนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของคุณผู้ชมเลยนะฮะส่วนในด้านของการถ่ายวิดีโอนะครับจากรีวิวที่ผมไป research ข้อมูลแล้วก็รวบรวมข้อมูลมาเนี่ยจะเห็นได้ว่าภาพในด้านของการถ่ายวิดีโอนะครับฝั่งของ Samsung เนี่ยจะนิ่งกว่า โดยทั้งสองรุ่นนี้ครับก็จะมีการสั่นเหมือนกันนะครับโดยจะเป็นการสั่นแบบ อี ไอ เอส นะครับการสั่นแบบซอฟต์แวร์นั่นเอง โดยทั้งสองรุ่นนี้เนี่ยก็จะมีฟีเจอร์ที่แตกต่างกันออกไป โดย Samsung เนี่ยก็น่าจะรู้ๆกันอยู่นะครับว่าจะเป็นแบบ Super Steady นั่นเองนะครับแถมในโหมดการถ่ายวิดีโอเนี่ยยังมีแบบ Stereo Sound Record อีกด้วยนะครับเวลาเราซูมภาพเข้าไปใกล้ๆเนี่ยเสียงมันก็จะซูมให้ด้วยนะครับซึ่งในด้านของการถ่ายวิดีโอเนี่ยฝั่ง Samsung เราต้องยอมรับจริงๆครับว่าในด้านของการถ่ายวิดีโอครับภาพของเขาเนี่ยโอ้โหใช้งานได้จริงครับแถมนิ่งมากๆอีกด้วยนะครับส่วนในด้านของ skin tone ครับในฝั่งของเจ้าตัว Mi สิบเอ็ดเนี่ยค่อนข้างที่จะอมเหลืองนิดนึงนะครับส่วนในฝั่งของ Samsung เนี่ยค่อนข้างที่จะติดอมชมพูแล้วก็อมฟ้านะครับส่วนในด้านของกล้องหน้านะครับฝั่ง Samsung เนี่ยจะให้มาอยู่ที่ สิบ ล้านพิกเซลนะครับรูรับแสงเนี่ยอยู่ที่ เอฟ สองจุดสองนะฮะเป็นกล้องเลนส์วายส่วนเจ้าตัว Mi สิบเอ็ดครับก็จะให้กล้องหน้ามาอยู่ที่ ยี่สิบ ล้านพิกเซลนะครับก็จะเป็นชนิดกล้องเลนส์วายเหมือนกันนะฮะส่วนในด้านของกล้องหน้าเนี่ยทั้งคู่เนี่ยค่อนข้างที่จะแตกต่างกันนิดนึงนะครับโดยเจ้าตัว Mi สิบเอ็ดครับสามารถถ่ายวิดีโอกล้องหน้าได้ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate ส่วนเจ้าตัว เอส ยี่สิบเอ็ด ครับจะสามารถถ่ายวิดีโอกล้องหน้าสูงสุดได้ที่ โฟร์ เค หกสิบ frame rate เลยนะครับโดยรวมๆครับในด้านของกล้องเนี่ยใครนะครับจำเป็นจะต้องใช้ภาพเลนส์ macro เนี่ยหรือว่าใครนะครับจำเป็นจะต้องใช้งานภาพที่มีขนาดสเกลใหญ่ๆนะครับผมก็จะแนะนำไปในฝั่งของเจ้าตัว Mi สิบเอ็ดซะมากกว่านะครับส่วนใครนะครับที่ใช้งานในด้านของวิดีโอนะครับสายงานวิดีโอเนี่ยก็แนะนำเป็นในฝั่งของ เอส ยี่สิบเอ็ด จะดีกว่านะครับเนื่องจากว่าสามารถถ่ายวิดีโอที่แบบมีระบบการสั่นที่สามารถใช้งานได้จริง และก็สามารถถ่าย โฟร์ เค หกสิบ frame rate ได้กล้องหน้าด้วยนะครับน่าจะถูกใจสำหรับสาย vlog ทั้งหลายนะฮะทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ skin tone ของภาพเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความชอบส่วนบุคคลเลยนะครับอย่างที่ผมบอกไปส่วนในด้านของคุณภาพภาพทั้งคู่นะครับไม่ใช่ว่า Samsung สิบสอง ล้านพิกเซลไม่ดีนะครับคือในปัจจุบันเนี่ยเราไม่สามารถตัดสินได้นะครับว่า หนึ่ง ร้อยแปด ล้านกับ สิบสอง ล้านพิกเซลเนี่ยอันไหนจะดีกว่ากันนะครับคือมันขึ้นอยู่กับความชอบส่วนบุคคลนะครับบางคนเนี่ยอาจจะชอบภาพที่อมเหลืองนะครับก็แนะนำเป็นเจ้าตัว Mi สิบเอ็ด ไปหรือว่าบางคนนะครับชอบภาพอมชมพูอมฟ้าเนี่ยก็แนะนำเป็นเจ้าตัว เอส ยี่สิบเอ็ด ไปนะครับ fanboy ของทั้งสองแบรนด์อย่าเพิ่งมาถล่มผมนะครับขอแจ้งไว้ก่อนเนาะโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูในด้านของแบตเตอรี่กันบ้างดีกว่านะครับในฝั่งของเจ้าตัว Samsung ครับจะให้มาอยู่ที่ สี่พัน มิลลิแอมป์ครับพร้อมกับชาร์จเร็วอีก ยี่สิบห้า วัตต์สามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองครับเป็น power bank ได้นะครับในโหมด power delivery เวอร์ชัน สามจุดศูนย์ และสามารถรองรับชาร์จเร็วแบบ wireless นะครับได้ที่ สิบห้า วัตต์นะฮะแล้วก็เปลี่ยนตัวเองครับเป็นแท่นชาร์จ wireless นะครับสามารถปล่อยกระแสไฟสูงสุดได้ที่ สี่จุดห้า วัตต์นั่นเองนะครับในฝั่งของเจ้าตัว Mi สิบเอ็ด ครับจะให้แบตเตอรี่มาอยู่ที่ สี่พันหกร้อย มิลลิแอมป์ครับพร้อมกับชาร์จเร็วอีก ห้าสิบห้า วัตต์ครับซึ่ง ห้าสิบห้า วัตต์เนี่ยเขารองรับมาว่าจาก ศูนย์ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้เวลาเพียง สี่สิบห้า นาทีก็เต็มแล้วนะครับแล้วก็รองรับชาร์จเร็วแบบไร้สายครับอยู่ที่ ห้าสิบ วัตต์นะครับแล้วก็สามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็น power bank ได้ด้วยนะครับในโหมด power delivery เวอร์ชัน สามจุดศูนย์ และก็สามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นแท่นชาร์จได้ด้วยนะครับสามารถปล่อยกระแสไฟสูงสุดได้ที่ สิบ วัตต์เลยนะครับด้านฟีเจอร์ของแบตเตอรี่ครับจะเห็นได้ว่าแต้มต่อเนี่ยค่อนข้างที่จะขึ้นไปในฝั่งของเจ้าตัว Mi สิบเอ็ด ซะมากกว่าเนื่องจากว่า ห้าสิบห้า วัตต์กับ ยี่สิบห้า วัตต์เนี่ยโอ้โหแตกต่างกันพอสมควรเลยนะครับแต่ว่าในด้านของการใช้งานแบตเตอรี่จริงๆนะครับอันนี้เนี่ยผมค่อนข้างที่จะผิดหวังกับในด้านของเจ้าตัว Mi สิบเอ็ด มากเลยนะในด้านของการ test มานะครับจากการรีวิวต่างประเทศเนี่ยจะเห็นได้ว่าแบตเตอรี่ สี่พันหกร้อย มิลลิแอมป์ของเจ้าตัว Mi สิบเอ็ด ครับสามารถใช้งานยาวๆนะครับได้เต็มที่ที่ หก ชั่วโมง ห้าสิบ นาทีประมาณนี้นะครับส่วนเจ้าตัว เอส ยี่สิบเอ็ด เนี่ยจะสามารถใช้งานได้ยาวๆราวๆประมาณ เจ็ด ชั่วโมงประมาณนี้เลยนะครับซึ่งเอาจริงๆนะครับแบต สี่พัน กับแบต สี่พันหกร้อย เนี่ยมันควรที่จะแตกต่างกันมากกว่านี้นะครับโดยเจ้าตัวฝั่ง Mi สิบเอ็ด เนี่ยควรที่จะได้ชั่วโมงมากกว่านี้ครับขั้นต่ำเนี่ยผมมองไว้สัก แปด ชั่วโมงนะแต่ว่ามันทำได้แค่ หก ชั่วโมง ห้าสิบ นาทีตีไปตัวเลขกลมๆนะครับก็จะอยู่ที่ เจ็ด ชั่วโมงซึ่งเอาจริงๆนะครับมันควรที่จะอยู่ได้นานอีกสัก หนึ่ง ชั่วโมงนะครับจะเป็นผลดีกับเรามากๆเลยแต่เจ้าตัว เอส ยี่สิบเอ็ด ครับค่อนข้างที่จะจัดการพลังงานได้ดีนะครับเนื่องจากว่าให้แบตเตอรี่มาอยู่แค่ สี่พัน มิลลิแอมป์แต่ว่าสามารถใช้งานยาวๆได้ถึง เจ็ด ชั่วโมงเนี่ยก็ถือว่ารับได้นะครับถือว่าโอเคในระดับหนึ่งเลยนะฮะส่วนอีกข้อหนึ่งนะครับที่มองไว้เป็นข้อพิจารณาก็ไม่ผิดเช่นเดียวกันนะครับนั่นก็คือในด้านของการแถมอะแดปเตอร์ชาร์จมาให้นะครับก่อนหน้านี้ครับก็มีข่าวนะครับออกมาว่าโอ้โหใส่ iPhone เนี่ยไม่แถมสายชาร์จมาให้ประหยัดพลังงานรักโลกแต่ไม่รักผู้บริโภคแต่ว่าซัมซุงครับก็ทำตามเขานั่นก็คือการไม่แถมหัวชาร์จหรือว่าไม่แถมอะแดปเตอร์มาให้ในกล่องนั่นเองนะครับอยากได้ต้องซื้อเพิ่มนะครับส่วนในฝั่งของ Mi สิบเอ็ด ถามว่าแถมมาในกล่องไหมไม่แถมเช่นเดียวกันครับแต่ว่าคุณผู้ชมเนี่ยสามารถเลือกได้นะครับว่าจะเอาอะแดปเตอร์ชาร์จหรือเปล่านะครับสำหรับคุณผู้ชมคนไหนนะครับที่รับชมคลิปวิดีโอมาถึงตรงนี้แล้วนะครับมีข้อสงสัยว่าทำไมไม่เอาเจ้าตัว เอส ยี่สิบเอ็ด Plus มาเทียบนะครับอาจจะสู้สูสีหรือเปล่าต้องแจ้งคุณผู้ชมอย่างนี้ครับว่าเจ้าตัว เอส ยี่สิบเอ็ด กับ เอส ยี่สิบเอ็ด Plus เนี่ยแตกต่างกันที่ขนาดของหน้าจอแล้วก็แบตเตอรี่เท่านั้นเองนะครับนอกนั้นอย่างอื่นเหมือนกันหมดเลยนะครับต่างกันที่แค่นั้นจริงๆนะฮะซึ่งเอาจริงๆเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะครับอยากจะได้หน้าจอที่ใหญ่ขึ้นนะครับก็สามารถอัปเกรดนะครับเป็นเจ้าตัว เอส ยี่สิบเอ็ด Plus ได้นะครับเพิ่มตังค์นั่นเองนะครับแล้วก็ได้แบตเตอรี่ครับเพิ่มขึ้นอีก แป ปดร้อย มิลลิแอมป์ด้วยนะครับสำหรับใครเนี่ยที่อยากจะได้เพิ่มเนี่ยก็แนะนำเป็น เอส ยี่สิบเอ็ด ได้นะครับแต่ว่าฟีเจอร์หรือว่าสเปคอื่นๆนะครับเหมือนกันกับเจ้าตัว เอส ยี่สิบเอ็ด หมดเลยนะครับมาดูกันในด้านของราคากันบ้างดีกว่านะครับเริ่มต้นที่เจ้าตัว Mi สิบเอ็ด กันก่อนเลยนะครับเดี๋ยวเจ้าตัว Mi สิบเอ็ด ครับตอนนี้เนี่ยก็วางจำหน่ายในประเทศจีนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ได้เปิดตัวในไทยอย่างเป็นทางการ ซึ่งบอกได้เลยว่ารออีกไม่นานครับก็จะเปิดตัวในไทยแล้วนะครับซึ่งราคาที่เปิดตัวในจีนเนี่ยก็จะมีอยู่ทั้งหมด สาม ความจุด้วยกันนะครับความจุเริ่มต้นเนี่ยก็จะเป็นรุ่น แรม แปด กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ราคาจะอยู่ราวๆประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ขยับขึ้นมาครับเป็นรุ่น แรม แปด กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก ราคาจะอยู่ราวๆประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แล้วก็รุ่นท็อปสุดครับรุ่นแรม สิบสอง กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก ราคาจะอยู่ราวๆประมาณ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะฮะส่วนราคาที่จะเข้าไทยนะครับผมมองว่าราคานี้เนี่ยบวกลบเพิ่มอีกไม่เกิน สองพัน บาทนะครับน่าจะเป็นราคาที่เปิดตัวในไทยเนาะซึ่งในราคานี้ครับได้สเปคขนาดนี้เนี่ยส่วนตัวผมมองว่าคุ้มมากๆแล้วนะฮะมาดูในฝั่งของเจ้าตัว เอส ยี่สิบเอ็ด กันบ้างนะครับโดยเจ้าตัว เอส ยี่สิบเอ็ด ตัวนี้เนี่ยก็เปิดตัวในไทยอย่างเป็นทางการ และก็เปิดให้ pre-order เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็จะวางจำหน่ายในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนี้นะครับซึ่งเจ้าตัว เอส ยี่สิบเอ็ด เนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด สอง ความจุด้วยกันนะครับความจุแรกเนี่ยก็จะเป็นรุ่น แรม แปด กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ราคาจะอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท แล้วก็รุ่นท็อปสุดครับรุ่น แรม แปด กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก ราคาจะอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะฮะส่วนสำหรับใครนะครับที่อยากจะอัปเกรดนะครับขนาดหน้าจอแล้วก็จำนวนของแบตเตอรี่เนี่ยที่มีความจุเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับก็สามารถอัปเกรดเป็นเจ้าตัว เอส ยี่สิบเอ็ด Plus ได้นะครับซึ่งคุณผู้ชมเนี่ยก็สามารถเพิ่มเงินได้อีก หกพัน บาทนะครับที่จะได้ขนาดหน้าจอแล้วก็แบตเตอรี่ที่ความจุเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับทั้ง สอง ความจุเลยนะ และนี่เลยครับก็คือทั้งหมดของการ วี เอส กันระหว่าง Xiaomi Mi สิบเอ็ด versus Samsung Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด สองมือถือจากซีรีส์เรือธงจาก สอง ค่ายนะครับคุณผู้ชมเนี่ยก็น่าจะเห็นความแตกต่างนะครับแล้วก็ฟีเจอร์ไหนเนี่ยที่น่าสนใจและก็เหมาะกับคุณผู้ชมที่สุดนั่นเองนะครับโดยคลิปวิดีโอนี้ครับก็ทำขึ้นมาเพื่อประกอบการตัดสินใจในการเลือกใช้มือถือของคุณผู้ชมนั่นเองนะครับไม่ได้มีเจตนาบอกว่ารุ่นนี้ดีกว่ารุ่นนี้รุ่นนี้จะดีกว่ารุ่นนี้จำเป็นจะต้องซื้อรุ่นนี้ไม่ใช่นะครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมครับชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดลูกกระดิ่งนะครับเวลาเราอัพคลิปเนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราเลยนะครับหรือว่าคุณผู้ชมคนไหนนะครับอยากจะเข้าไปอ่านข่าวสารเพิ่มเติมก็สามารถเข้าไปอ่านได้ที่เว็บไซต์ ZIXZESTER ดอท คอม แล้วก็แฟนเพจ ZZT I ZIXZESTER เลยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับผม Dream วันนี้อัพก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันทุกคนครับ See you again ลาก่อย